ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จากที่โพสต์ไปนะครับ ก็มีฝรั่งมาขอให้ทำให้นะครับ เอช พี เครื่อง สี่แสน นะครับ แต่ว่ารอบ แปดพันเจ็ดเก้าเก้าแปด นะครับ จากที่โพสต์ไปนะครับ อยากได้วิ่ง แปดร้อย นะครับ ผมก็มาจูนเกียร์ให้นะครับ ก็เป็นสูตรเกียร์ประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะวิ่งได้ แปดร้อย ไหมนะครับ เป็นรอบหมกนะครับ สูตรรอบหมกนะครับ เครื่อง สี่แสน นะครับ เอช พี เครื่อง สี่แสน นะครับ ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ผมก็จูนเกียร์ไว้นะครับ ขับสี่ล้อมันก็จะไม่ค่อยออกตัวเท่าไหร่นะครับ ออกตัวแบบอืดๆนะครับ กระตุกกระตุกนะครับ ก็สูตรนี้มันก็จะเป็นสูตรขับล้อหน้านะครับ ถ้าขับสี่ล้อมันก็จะอืดๆนะครับ ตอนต้นนะครับ ออกตัวตอนต้นนะครับ ก็ให้ปรับขับหน้าไว้เลยนะครับ รอบเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำมันก็จะหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับตั้งค่าเป็นขับล้อหน้าไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าขับสี่ล้อก็จะเป็นแบบนี้ครับ อืดมากเลยนะครับ มาปรับขับล้อหน้านะครับ มันก็อืดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวปลายเราไปสับเอานะครับ แปดร้อย แน่นอนนะครับ ก็สับไปเลยนะครับ น้ำมันน่าจะหมดก่อนนะครับ ก็ สับไปก็ไม่มีผลเลยนะครับ รอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูอีกทีนะครับ เติมน้ำมันแล้วนะครับ วิ่งได้ไม่สุดนะครับ น้ำมันหมดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้จะมาดูนะครับ ออกตัวไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ปรับขับหน้าไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสับเลยนะครับ สับไปยาวๆเลยนะครับ ก็ถ้าเราเลยจุดจอดรถมาแล้วนะครับ เลยผ่านอุโมงค์มาแล้วครับ ก็ปล่อยมาดูนะครับ ก็แปดร้อยกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มี เอฟ ซี ทักมา เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองทำตามมาดูนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ